อันเล่อ เจ้าเข้าสู่วังวนการแข่งแย่งแล้ว ยากจะถอนตัว ในฐานะองค์ชายอยากขอให้เจ้า มาอยู่ข้างกายข้า
องค์ชายไม่ยอมแต่งกับอันเล่อ แต่กลับใช้กลยุทธ์ราชาผูกมัดอันเล่อไว้ ไม่รู้ท่านยังจำได้หรือไม่ที่ข้าเคยพูดกับท่านไว้ ขอเพียงเป็นคำขอของท่าน ข้าต้องทำให้ได้แน่ หากท่านอยากให้ข้าเป็นคนรู้ใจแล้วก็ เช่นนั้นข้าก็เป็นได้ เป็นคนรู้ใจก็เข้าเขตหวงห้ามได้ แค่นี้อันเล่อก็พอใจแล้วล่ะ
เจ้ารับปากได้ ข้าก็ดีใจ
อืม ถึงแม้เป็นพระชายาจะยากกว่าเด็ดดวงดาว แต่อันเล่อก็จะทุ่มเทให้สุดฤทธิ์
การร่วมต่อสู้ของเราไม่ต้องแต่งงานก็ทำได้
ฮะ แล้วสินสอดทหารสามหมื่นของข้าล่ะ จะให้ข้ายอมแพ้ง่ายๆเหรอ องค์รัชทายาท นั่นไม่ใช่นิสัยของเหรินอันเล่อ แม้เป็นพระชายาไม่ได้ แต่ข้าจะเกาะท่านเป็นตังเม ดูสิว่าหัวใจท่านจะเต้นเพื่อใคร
แม็กความบันเทิงที่ใช่เพื่อทุก gen enjoy ครบทั้งหนังดีซีรีส์ดังพากย์ไทยครบทุกเรื่อง